โอ้โห ทุกคนดูความสวยงามของ skin เตียวเซียนที่เข้ามาใหม่
The moon watches over my needlework.
สิครับ อือหือ วางเข็มเย็บผ้าไว้ในอ่าง อือหือมันช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้มี skin เตียวเซียนตัวใหม่เข้ามานะครับเป็น skin ที่มีชื่อว่า Seamstress นะครับผมขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับแต่เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับถ้าเพื่อนๆทำภารกิจเล่น ห้าห้า สาม เกมนะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับผมด้วยกล่องนี้นะครับนี่ skin ของเตียวเซียนสามารถสุ่มได้นะครับผมกล่องละแค่ห้าคูปองเท่านั้นเองนะครับในกล่องก็จะมีแค่ skin นะแต่ไม่มีท่าเต้นนะครับผมวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับว่า skin เตียวเซียนเนี่ยถ้าเราสุ่มเนี่ยมันจะใช้ประมาณกี่คูปองนะครับผมตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบสี่ คูปองนะครับผมผมก็จะเริ่มสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับผมถ้าเกิน หนึ่งพันสองร้อย ก็คือเกลือแล้วนะครับแล้วก็เปิดไปก่อนเลยนะครับสักสี่สิบกล่องห้าสิบกล่องไปอ่ะห้าสิบกล่องอ่ะไปสองร้อยห้าสิบคูปองได้ จะได้จริงขึ้นมา <laughs> โอเคครับผมห้าสิบกล่องแรกของเราเกลือเลื้อนๆครับผมเอาไปอีกห้าสิบกล่องละกันนะครับห้าร้อยคูปองแล้วครับผม ปั๊บ อีกห้าสิบกล่องมันก็ยังเกลือนะครับนี่ไปแล้วนะครับห้าร้อยคูปองนะครับผมไปอีกหนึ่งดีครับเจ็ดร้อยห้าสิบคูปองจัดไป
The moon watches.
ป๊าบเข้าไปครับผมยังไม่ได้นะครับรอบนี้จะเป็น หนึ่งพัน คูปองแล้วนะครับผมเปิดเข้าไปครับเปิดที่ห้าสิบกล่อง หนึ่งพัน คูปองออกมา นั่นไงเรา โอ้โห
I anticipate amazement at my embroidery.
แต่จริงๆถ้าเพื่อนๆทำภารกิจแล้วก็ไป ซื้อเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูไงว่าแบบถ้าเปิดแบบสุ่มอ่ะมันจะใช้ประมาณกี่คูปองนะก็สรุปแล้วนะครับก็ใช้เพียงแค่ หนึ่งพัน คูปองเป๊ะๆเลยนะครับผมสำหรับเตียวเซียน skin ใหม่นะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิว skin เตียวเซียนพร้อมกับแก๊กสุดตึงนะครับผมก็เป็นแก๊กอดีตเม็ดส้มนะครับผม stream เพจเต้าแก๊กนะครับถ้าเรามาเช็คตรงประวัติเนี่ยนะครับเล่นแก๊กไปแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตานะครับผมค่าพลังสูงสุดก็แบบหมื่นกว่าเลยนะตาชนะก็แบบ ห้าสิบสองจุดเก้า เปอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าแก๊กตัวนี้นี่คนดังมากนะครับผมเพราะว่าใน stream ผมนี่บอกเลยนะครับว่ามีคน request คนนี้มาเยอะมากๆนะครับนี่เขาบอกเลยครับไม่ได้เล่นเลยครับตัวหลักอดีต top หนึ่งเออก็มาดูกันนะครับว่าอดีต top หนึ่งเนี่ยถ้าแบบมาเล่นกับเตียวเซียนของกิจงายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวกดเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงหน้า draft ตัวละครกันที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนเรื่อง spell เนี่ยก็ต้องเป็น flicker อยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนพลังแฝงเนี่ยผมก็ใช้ตามแนะนำอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะเออ Curse of Death นะครับผมก๊อปเขานะครับก็มาดูกันนะครับว่าเตียวเซียน skin ใหม่เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนและความโหดของแก๊กอดีตเม็ดส้มที่แบบคนดูผมบอกว่าตึงๆเนี่ยจะตึงขนาดไหนนะครับไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่านะฮะไปครับเพิ่มเราจะออกเป็นรองเท้า sprint นะครับเพื่อวิ่งตามแก๊กให้ทันนะครับผมโอ้โหเปิดมากูรับกระสุนก่อนเลยไอยอนไม่ตายดีแน่กูบอกเลยอยากรู้เหมือนกันนะระหว่างแก๊กกายหงิดกับแก๊กเม็ดส้มเนี่ยใครจะตึงกันโอ้โหทุกคนดูกรอบดิครับกรอบ skill เตียวเซียนสวยจ้าด ม่วงจี๊ดสปีดปาร์ตเจออิกกี้ยังไงก็โดนเคลียร์ก่อนอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องรีบเฮ้ยดึงโดนด้วยว่าเกินไปหรือเปล่าอ้าวฟีดไปหนึ่งทีโอ้ผมไม่ได้มั่นใจเลยเนี่ยว่าเขาจะดึงตั้งแต่เวลหนึ่งเพราะมันฆ่าไม่ได้อยู่แล้วไง โอ้ฝั่งนู้นแม่งดุด้วยดิไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้เห็นช็อตเปิดแล้วนะครับผมว่าแก๊กตัวนี้เขาไม่ธรรมดาเดี๋ยวรอสองฟีดก่อนแล้วกันนะโอ้โหอันนี้คือดึงยังไงดึงแบบอ่านอนาคตเหรอ เฮ้ยอันนี้อ่า stream อยู่ปะครับไม่ได้ stream ครับผมกูบอกก็ชิบหายดิอย่าดูดูช็อตนี้นะครับแก๊กเขาจะดึงหรือเปล่าผมดักรอแล้วผมฟีดรอเลยเอาไงดีนี่ผมรอเล่นกับแก๊กเลยนะเนี่ย แก๊กทำไมจ๊ะแก๊กทำไมหรอนายรู้จักเหรอนี่คนดังดิ เอาไงแก๊กดึงไหมครับดึงไหมดึงไหม ดึงไหมครับ ฟีดรอเฮ้ยเฮ้ยกูฟีดโดนสองฟีดด้วยน้ำแข็งใส first blood ครับผมผลงานเตียวเซียนล้วนๆครับไม่เกี่ยวกับแก๊กล้อเล่นครับผมทุกคนมีส่วนในเกมได้อ่าโดนครับโดนใครแบบนี้สงสัยจะไม่ได้ตายดียังไงครับ แป้มเข้าไปเรียบร้อยครับผมอ้าวทำไมย้อนไปถึงไปอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างนี้ก็ตายสิครับผมผมฟีดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโดนครับน้ำแข็งใสเอาเลยนะเบิร์ดเรียบร้อยครับผม double kill หนึ่งนาทีรอดไปแล้วสองตัว แก๊กกูไม่ได้โชว์ผลงานเลยอะไรใจเย็นครับผมเดี๋ยวเขาก็ได้โชว์ เฮ้ยช่วยด้วยเอ้า โอเคกูตาย โอ้ยแก๊กกูตายอีกแล้วไม่นะไม่ได้โชว์พลังเม็ดส้มเลย มันเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรครับผมมันยังไม่ถึงเวลาของเขา โอ้โหตายด้วย รอครับใจเย็นๆโลภกูโลภกูจะฟีดสอง แมวแมวสักตัวกูรอแก๊กนั่นแหละแก๊กครับผมรอคุณอยู่ยังไงครับผมฟีดรอเลยโอเคไม่เป็นไรอันนั้นเขาเรียกว่าดึงสุ่มนะครับถ้าโดนก็ดีถ้าไม่โดนก็แบบนั้นแหละจริงๆเตียวเซียนมันเป็นตัวที่แบกยากซะด้วยสิแต่อะไรแก๊กเรามาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ยกมือปุ๊บกูฟีดหลักเลย ฮึบปุ๊บโอ้เรียบร้อยครับผมหนึ่ง kill แน่นอนจอนี้น้ำแข็งใสโอ้โห skin ก็สวยฟีดรอฟีดไม่โดนชิบหายแล้วเดอะแฟตม้วน skill หนึ่งแป๊มโอ้โหเขาไม่เล็งเราครับชื่อเรามันไม่ขลังไงยังไงครับแก๊กช็อตนี้ผมรอคุณอยู่คุณจะดึงหรือไม่คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เรียบร้อยฟีดโดนตีหนึ่งทีตีสองทีระเบิดน้ำแข็งปังโอ้ลาดกูอีกสวย แป๊มเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ย flicker ดึงไปหนึ่งทีดุดโอ้โหอุ้ยแข่งโดนนะทำไปเล่นไปเมื่อกี้ แต่จริงๆเมื่อกี้เขาดึงโดนนะ ชิบหายละแก๊กกูฟีดให้หนึ่งที ปับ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 โดนไปครับผม ห้า kill ผ่านไปเตียวเซียนของผม อุ้ยดูเอฟเฟกต์การ warp สิครับทุกคน เขากำลังทำอะไรกันอยู่น่ะกำลังเขียนหนังสือสมุดภาพเหรอ มันมันช่างสวยงามขนาดนี้ผมไม่ออกตัดเลือดก็แล้วกันนะครับเกมนี้เล่น full เวทไปเลย ยังไงช็อตนี้ ยังไงครับผม ดูอยู่ครับ กูฟิตหลักแล้ว โอเคยังไงเฮ้ยพอก่อนเปล่ามันมีล้างนะ พอไหม เดี๋ยว ผิดทางป่ะครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ได้แก้ได้เข้าใจครับผมเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้อาจจะตื่นเต้นไงเออเอาครับนะครับเดินนำเลยครับผมจังหวะนี้ รออยู่รออยู่รอนานมากรอจนจะไม่ได้รอแล้วโอเค โหรู้สองสามพันเก้าแล้วเอาละครับจังหวะนี้ครับผมผมนี่ดูแก๊กเลยครับเฮ้ยโดนปั๊บโอ้โหแต่แม่งมันหลบว่ะ เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยบอกมา แข่งโดนอันติเลยแล้วกันครับโป่งโป่งทันเดอร์เบิร์ดด้วยสวย อุ้ยดึงดึงโดนโดนโดนรถถัง ยังไงครับผมยังไงครับจังหวะนี้ flicker ดึงเข้าไปโอ้โหดูดด้วยสุดยอดลมล้วนๆ เฮ้ยโดนโดนยังไงยังไงผมฟีดรอแล้วโอเคเขากด ulti ใจเย็นครับ เวเลสกูก็เหมือนจะแบกไม่ได้ด้วยสิ ต้องหลบครับ โอเค วิโดน ulti เลยแล้วกัน ตายอยู่ ป๊อปไอมาฟีดรอ ไม่มีแล้วครับไม่มี skill แล้วถอยก่อน วินึกว่าฟีดโดน คือแข่งโดนแข่งโดนครับโอ้โหอันนี้คือแบบ ถ้าไม่ใช่กิจงานนี่ทำไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าแข่งดักแบบดิจิตอลครับผม ดักขากลับไง ได้ปะน่ะโอเคสวย อ้าวโดนนะครับช็อตนี้ครับเรียบร้อยครับผมไล่ ulti ตรึบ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 ความสวยงามของ skin น้ำแข็งนี้เอาสุดนะครับเอาสุดไม่เอาทรง เหลือรู้อุ้ยมันมี ulti มันมีแน่นอนอะไรกูก็ flick ออกดิวัยรุ่นโอ้โหสู้สู้ดีครับรออะไรอีกดึงมาดึงมาเอ้ยมันจะสวนผมด้วย รออยู่รออยู่รออยู่ flicker ยังไงครับผมดึงแล้วครับสวยครับผมเองก็ไปตายซะแบบเวเลสนั่นแหละเออไว้อีกนิดนึงจะมาแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไม่มาสักทีวะแข็งละ ไอ้ไงเรา ไม่เป็นอะไรอ่ะโอ้ยกูโดนม้วนเพื่อนโอ้โห กูนึกว่าแข็งโดนเมื่อกี้มั่นใจมากเลยนะว่าจะโดน อ่ะถึงเวลาที่เราจะต้องมาเล่นคู่กับแกร็กอดีตเม็ดส้มแล้วครับเอ๊ะเวเลสสู้ลุกไม่ได้เหรอวะ อ่ะไปหนึ่งทีข้างหลอดดึง เอ้าไม่โดน เฮ้ยดึงโดนโอ้โหอย่างกับ hack map แต่ผมตามเขาไม่ทันว่ะ game sense นี่ถือว่าใช้ได้นะแก๊กช็อตมาเยอะ sense เกมดิ game sense อะไรเฮ้ยดึงโดนอีกแล้ว ulti เลยละกัน ไปครับโอ้ยแรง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  เฮ้ยเขาจะดึงว่ะเขาจะดึงว่ะเขาจะดึงไหมอ้าวสวยครับแต้มไปอีกหนึ่งทีสวยแล้วเฮ้ยลุกมา โอเคนี่แม่งเอากูตลอด ยังไงครับจังหวะนี้ ดึงไหมฮะ ดึงแล้วแข็งรอ เฮ้ยรับยูยิงโดนแต่แก๊กดึงไม่โดน น่าจะฟีโดนนะช็อตนี้ นั่นไง ต้องปิดให้ตายครับผม โอเค โอเคหมดตี้เฮ้ยอาร์มใจเย็นอาร์ม กันได้ สวย หนึ่ง kill แบบ easy เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมัน flick ใส่ลาวิวเราโอ้โห เอาเยอะเกิน ยังไง tulen Thunderbird ไปโอเคผมไม่ต้องไปช่วยละตายละ เฮ้ยย้อนมาเอาสวยดีอย่างนี้ก็ ulti แม่งเลยดีครับ double kill ไปดี แปดเจ็ด บัม ตีธรรมดาตีธรรมดา solo queue ไอ้สัตว์มาดิ ยังไงครับแก๊กจังหวะนี้ flick ดึงไปแล้วครับผม ulti วะแล้วก็รีบถอยรีบถอยช่วยด้วยเวเลสกระตุกไว้โอเคสวยครับผมวิ่งเลยครับเดี๋ยวผมจะโดน ulti อีกกี้แล้วก็ต้องขึ้นบนบนหน่อยเดี๋ยวโดน Feel the Sun เอ้าแตกหมดตีไม่เอ้าโอ้ จบดิแบบเนี้ยโอ้จบกันพลังแก๊กเม็ดส้มของเรา เออลงคลิปแน่มาเด้แต่ขอโอกาสก่อนได้เปล่าขอแก้มืออะ เคลียร์ wave เคลียร์ wave แล้วหกวิ มองเฮ้ยมันตีแล้วเพื่อนสองหมื่น ปาฏิหาริย์จิตไงไม่มี เฮ้ย ว่าต้องหาเล่นแล้วหรือเปล่าช็อตนี้ เฮ้ยสวย โอเคโอเคโอเค carry มันตายลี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 เราเคลียร์ได้ เฮ้ย flicker ใส่เลยเหรอเฮ้ยอาร์มยิงได้อาร์มยิงได้ ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยมันโยนมันโยนมันโยน มันโยนจริงมันโยนจริงมันโยนจริง เฮ้ย บึมบึมบึม บึม ยิง ยิงเออเคลียร์ก๊อตครับวัยรุ่น ผมว่าเกมเนี้ยต่อให้แพ้กูก็จะลง <laughs> เพราะมันมานมันฮาดี เฮ้ยโดนโดนโดน โดนจริงไม่จริงโก้แต่ตามไม่ทันว่ะ เห็นลายกระสุนเมื่อกี้คือมั่นใจเลยว่าโดนแน่นอน เอาผมไม่โดนถอยเลย มุมไม่ดีย้อนแม่งฟรีเกิน โอ้ย tulen กูไปแล้ว โอเค โกเน็ก เฮ้ยดึงเข้าบ้านแต่ก็ได้แค่นั้นแหละ ลาวิว ลาวิวไม่ได้เจอชาย เฮ้ยโอ้โหได้ไหม จนสุดเกม อะไรวะเนี่ย เออลงแล้วเพื่อนลงลงก็ลงอยากให้ลงอะไรขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวลงให้ อ๋อเดลเซียน เอ็ม วี พี อันดับหนึ่งนะครับผมนี่เราก็เฉิดฉายเต็มที่แล้วนะสุดๆของผมแล้วเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้จะเล่นยังไงให้ชนะเหมือนกันว่ะเดลเซียนตัวมันทำได้แค่นี้นะผมมาถึงเป็น mage ตก meta นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสกอร์ทีมเราตอนจบเกมกันดีกว่านะครับผมก็ เอ็ม วี พี นะครับก็เป็นของเตียวเซียนนะครับผม แปดจุดเจ็ด เออเดี๋ยวจอนเม็ดม่วงอันดับ ยี่สิบเอ็ด ด้วยดู damage กันดีกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเตียวเซียนนะเนี่ยเออ damage เยอะกว่า tulen อีกนะเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ